พอบวชได้ช่วงหนึ่งจะรู้เลยว่าที่เคยทำอยู่นะ มันไกล จากคำว่ารู้สึกตัว ยังไกลมากเลย ยกเว้นบางคนนะฆราวาสบางคน อินทรีย์แก่กล้าแล้วนะภาวนานิดๆหน่อยๆก็เข้าใจธรรมะได้ฆราวาสก็ทำได้ แต่ต้องแข็งแรงจริงต้องอดทนจริงนะ ถ้าใจวอกแวกโลเลอะไรไม่ได้กินหรอก แล้วพวกโลเล เหลวไหลอะไรยิ่งมาบวชนะเป็นพระเหลวไหล ยิ่งบาปมากกว่าเก่าเป็นโยมดีกว่านะ ถ้าเราไม่ได้พร้อมจะบวชนะเราก็ ปฏิบัติเอาที่บ้าน ฟัง YouTube เอา ก็ทำได้คนที่ฟัง YouTube หลวงพ่อแล้วภาวนาเป็นมีเยอะนะ มีเยอะแยะเลยงั้นพวกเราก็ฝึกเอา วันนี้พูดเท่านี้นะเกินเวลาไป5 นาที